สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นคำแนะนำในการดำรงชีวิตได้นะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ฟังเป็นดวงรวมๆ ฟังเป็นคำแนะนำนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Somma Taro ด้วย ก่อนอื่นจะต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของเงิน ใครที่รอคอยเงินอะไรบางอย่างอยู่ คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อน หรือมีโชคมีลาภทางการเงินอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์จะได้เงินแต่ในขณะเดียวกันดวงคนที่เกิดวันศุกร์จะมีคนเข้ามาเบียดเบียนขอยืมเงิน หรือหลายๆคนให้ยืมเงินไปแล้ว แต่ยังไม่ได้คืน ทวงแล้วอึดอัดเป็นปัญหาหรือหลายๆคน ใจอ่อนขี้สงสารให้เงินเขายืมไป คนที่เกิดวันศุกร์ย้ำเลยนะ อย่าให้ความสงสารทำให้ตัวเองเดือดร้อน ช่วยเหลือเขาแต่ตัวเราเดือดร้อนไม่เอายอมปฏิเสธไป แม้จะอึดอัดใจลำบากใจอยู่บ้าง แต่ทางที่ดีขอให้รักตัวเองนะคะ ทวงไปแล้วมันไม่ได้คืนปวดหัวช่วงเนี้ยได้เงินก็พยายามเก็บไว้ใช้บริหารค่าใช้จ่ายให้ดี แต่ปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภหรืออาจจะถูกหวยหรืออยู่ดีๆมีเงินนะหรือหลายๆท่านมีเกณฑ์จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ได้รับความร่วมมือสนับสนุนหรือลงทุนลงแรงร่วมกับกัลยาณมิตรหรือหุ้นส่วนธุรกิจทำแล้วประสบความสำเร็จดีหลายๆท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการของงาน อึดอัดใจลำบากใจไม่ว่าอะไรก็ตามระยะเวลามันจะช่วยคลี่คลายปัญหานี้อย่าไปคิดมากทุกๆปัญหาทุกๆอย่างมีทางออกขอแค่คุณตั้งสติแล้วรอเวลาทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นย่อมมีทางออกเสมอหลายๆคนที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของการของงานมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่แต่อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่างานใหม่ก็เสียดายงานเก่าก็ดีจะทำให้เรารู้สึกว่าลำบากใจไม่รู้จะเลือกจะตัดสินใจอย่างไร วิธีแนะนำง่ายๆสำหรับคนที่มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้เลือก Somma จะบอกว่าที่ไหนให้ความมั่นคงกับเรามากกว่ากัน ที่ไหนให้ผลประโยชน์หรือค่าตอบแทนกับเรามากกว่ากัน ก็ขอให้เลือกและตัดสินใจทำที่นั่น แต่ในลักษณะใครที่เจอปัญหาในเรื่องของการของงาน อึดอัดลำบากใจเพื่อนร่วมงาน มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี จะได้รับการสนับสนุนหรือหลายๆคนอาจจะมีตัวเลือกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ได้รับการสนับสนุนขยับสับเปลี่ยน ไม่ต้องลำบากใจ ขอให้เลือกสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณมากที่สุดกันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจหรืออาจจะได้เจอคู่แท้ แต่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่า หลายๆท่านยังลืมคนเก่าไม่ได้ Somma จะบอกเลยว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วขอให้ทิ้งไปในอดีต ถ้าเราได้เจอคนใหม่ก็ลองเปิดใจ คบพูดคุยหรือลองเรียนรู้ซึ่งกันและกันดูเนาะ ไม่ต้องไปลำบากใจสำหรับคนโสดนะ แต่หลายๆคนที่จับปลาหลายมือคบซ้อนหรือตอนเนี้ยคุยคบหาดูใจกับใครหลายๆคนน่ะ มันมีเกณฑ์จะอึดอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะ ไม่จับปลาสองมือดีที่สุด แต่ตอนนี้ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องเลือกและตัดสินใจ ขอให้เลือกคนที่เคมีตรงกับเรา ใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขนะ คุณจะเลือกไม่ผิดคนแน่นอน สำหรับคนที่มีคู่อยู่ณเวลานี้ มีเกณฑ์ว่าแฟนจะมีลับลมคมในอะไรบางอย่าง หรือแฟนมีเกณฑ์จะคบซ้อนจะรักซ้อน หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเรื่องราวรักสามเศร้าหรือเราสองสามคน มันจะทำให้อึดอัดใจ มันจะทำให้ลำบากใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้อยู่แล้วเรามีแฟนอยู่แล้วพยายามเตือนสติ อย่าคบชู้ อย่านอกใจ หรือบางท่านที่จับได้ว่าแฟนมีคนใหม่หรือมีกิ๊กหรือแอบนอกใจ ก็ลองหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วให้อภัยซึ่งกันและกันซะ ท้ายที่สุดทุกๆปัญหาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ปักเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรน่าห่วง แต่แค่มันมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจหรือมีเรื่องลำบากใจรบกวนจิตใจคนวันศุกร์อยู่บ้างก็เท่านั้นเองนะคะ แต่โดยรวมความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนในเรื่องของสุขภาพแนะนำคนที่เกิดวันศุกร์ว่า ให้ระมัดระวังปัญหาสายตา อาจจะมีเกณฑ์ปวดตาเจ็บตาหรือบางท่านตาอักเสบนะคะ ให้ระมัดระวังผงเข้าตาฝุ่นเข้าตา หรืออาจจะมีอะไรไปทิ่มไปตำทำให้เกิดปัญหาสายตาอักเสบหรือระคายเคืองได้ กับบางท่านนะมีเกณฑ์จะเครียด บางท่านมีเกณฑ์ว่านอนไม่หลับไมเกรนขึ้นหรือบางทีปวดหัว เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามปรับสมดุลร่างกาย ถ้าสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิก่อนนอน แผ่เมตตาซะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทุกๆอย่างมีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้นะคะ ไม่ต้องเครียดจนถึงขั้นไมเกรนขึ้นนะ และการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงเนี่ย แนะนำให้ทำทาน บริจาคทานอะไรยังไงก็ตามที่เป็นสังฆทาน หรือทำบุญชำระหนี้สงฆ์แล้วการเงินจะดีขึ้นนะ เป็นกำลังใจให้กับคนวันศุกร์โดยเฉพาะการ ในเรื่องของโชคลาภและเงินทองเนาะ ถ้าใครถูกหวยหรือว่ามีโชคมีลาภยังไงก็อย่าลืมส่งข่าวคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัว เชิญที่ Facebook Fanpage Somma Taro นะคะ ราคาเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท ถ้าดูดวงเปิดไพ่ทายดวงบุฟเฟ่ สองร้อยสิบเก้า บาท และถามฟรี หนึ่ง เดือนราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หรือ เก้าสิบเก้า บาทถามได้ ห้า คำถามค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีในเรื่องของเงินนะ สวัสดีค่ะ